เร่งค้นหาร่างน้องโชคแต่ไร้วี่แววค่ะ วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายพลกิจพวงวลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน นายชัยธวัฒน์ศิวะบวร ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายวิสุทธิ์บุญยศักดิ์เสรีรองประธานและคณะกรรมการมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน และเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหาร่างน้องโชคต่อเนื่องเป็นวันที่สอง แต่ยังไม่พบร่าง ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณกล่าวว่า วันนี้เป็นวันที่สองในการค้นหาผู้สูญหาย ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วน มูลนิธิทุกมูลนิธิ ทีมงานของปภ ทีมงานของอำเภอและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ทำเต็มที่ สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวหัวหิน นี่คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่แล้วและจะดำเนินการต่อไป เมื่อคืนประมาณสองทุ่มครึ่งถึงได้ยุติปฏิบัติการชั่วคราว แล้วมาเริ่มกันวันนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ดำเนินการค้นหามาจนถึงเวลานี้ และเราดำเนินการต่อไป และที่สำคัญจะต้องไปดูแลเรื่องจิตใจของญาติ โดยเฉพาะคุณแม่ของน้องโชคอยู่ที่นี่ด้วยครับ นายวิสุทธิ์บุญยศักดิ์เสรีกล่าวว่า ขั้นตอนการทำงานในวันนี้ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร คลื่นลมไม่แรงแต่พื้นที่ที่น้องจมเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งรัศมีที่เราหาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรจากฝั่ง ใช้ทีมงานทั้งหมดประมาณ หก รอบ ก็ยังไม่พบ เนื่องจากตอนเช้ากระแสน้ำนิ่งทำให้ยาก แต่ถ้าเกิดมีคลื่นจะสามารถพัดร่างเข้าฝั่งได้ เมื่อค้นหาอยู่ประมาณครึ่งวัน เราก็ลงไปสำรวจกระแสน้ำใหม่ โดยใช้ชุดประดาน้ำลงไป กระแสน้ำตอนนี้มีการพัดออกเปลี่ยนทิศทาง เราก็เปลี่ยนแผนในการค้นหา เราจะพยายามค้นหาต่อไปเพื่อให้พบร่างน้องได้เร็วที่สุด